ดีบ้าง
มี เช่นการเห็นเนี่ยอยากเห็นพระเจ้าก็ไม่ได้เห็นแต่รับกรรมนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอยากทัศนานุตยะฟังธรรมก็บางทีก็ไม่ได้ฟัง แต่ท่านบรรลุได้นะรูปภพเพราะมีตากับหูสองอย่างอ่ะบรรลุธรรมได้เลยนะ ท่านเรียกว่ามีปรโตโคสะ อารูปภพไม่ได้เลย อารูปภพขึ้นไปทำอะไรไม่ได้นอกจากพกโสดาผลขึ้นไป ทำต่อ
แต่ท่านจะไม่ได้รับวิบาก
มี
ที่ไม่ดี
ไม่มีใช่เพราะเป็นภาวังรักษาภพอย่างเดียว ไม่มีมีแต่ทำกุศลใหม่กับกรรมใหม่ตรงชวนะ
อาจารย์ เขาไม่มีโทสะเนี่ยอนิถารมในอรูปนี่มันจะเกิดได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ในภูมิในภูมิ
ไม่มีภูมินี้ไม่มีต้องห้าม
แล้วอริยะก็จะต้องไปบรรลุในนั้นเลยไม่
ใช่ไม่ลงมาอีกแล้ว
เท่ากับว่าอยู่ในนั้นเนี่ย ไอ้ตัวอเหตุกะวิบากแทบจะไม่ต้องรับผลอะไร
ไม่มี
ถ้าเป็นอริยะนะอาจารย์
ชั่วคราว ก็ไม่มี เพราะอาศัยภพภูมินั้นเป็นอานิสงส์
โอ้ ดีเนาะ
ดีนะ
ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
แต่ดีเนี่ย แต่ดีก็จริงแต่กว่าจักได้ยากมา สองงานนะท่านต้องทำถึงอรูปภพแล้วมาเจริญวิปัสสนาถึงอริยะด้วยนะ
แค่คณิกะ
ยากยิ่งกว่าวิปัสสนาญาณนี้เป็นล้านเท่านะ
อาจารย์แค่คณิกะยังไม่เคยอยู่เลย
ใช่ถูก
ฟุ้งไปฟุ้งมา
อาจารย์คะงั้นอรูปภพนี่โอกาสที่เขาจะนึกคิดสิ่งที่ไม่ดีก็
ได้
ได้แต่ว่าไม่น่าจะเกิดได้บ่อยใช่ไหม
ถูกต้องส่วนใหญ่เขาจะมีอิทธารมที่ดี แต่นานๆเขาก็คิดไม่ดีได้ จากความรู้สึกนึกคิดเขาก็อยู่ตรง มโนทวารอย่างเดียว อรูปภพเป็นคนเบื่อรูปเนาะ อสัญญตภพเบื่อนาม ก็เลยไปเกิดรูปอย่างเดียวเป็นพรหมลูกฟัก ถ้าสองคนจับมือกันจะได้นามรูปปริเฉทญาณ คนมึงเบื่อรูปคนหนึ่งเบื่อนามแสดงคนหนึ่งชอบนามคนหนึ่งชอบรูปมันคุยกันเสร็จแล้วก็เดินงานในนามรูปปริเฉทญาณนี่ผู้เล่นนะ จะได้ญาณหนึ่งไปเลยนะ
อาจารย์คะแล้วในความคิดของอาจารย์อะไรดีกว่ากันคะถ้าเป็นความคิดอาจารย์นะ
ระหว่างอะไรนะ
ระหว่างอสัญญีกับอรูป
โอ้ยอารูปดีกว่าล้านเท่าเนื่องจากอสัญญีเนี่ยเป็นภูมิต้องห้ามอริยะไม่ไป อย่างอรูปอริยะยังไปนะ ยังไปอยู่นะ
อาจารย์เป็นโสดาแล้วขึ้นไปอยู่ในอรูปสบาย
อย่าเพิ่งไปเนี่ยไม่เป็นเลย แต่ขอบคุณรับไว้ก่อน
ได้โสดาแล้วไปอยู่ในอรูปไม่ต้องทุกข์มาก
ไม่ทุกข์รับบรรลุในภูมินั้นปรากฏในอเนญชสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่35ในอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตอัฏฐกถามีนามว่ามโนรถปุราณีอัฏฐกถาพระองค์ทรงแสดงว่าภิกษุทั้งหลายพรหมปุถุชนพรหมริยะต่างกันไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหม ปุถุชนก็ไปอยู่ข้างบนจนหมดบุญแต่ไม่ปิดอบายแต่พรหมอริยสาวกของเราย่อมปรินิพพานในภูมินั้น
คือเขาไม่ย้ายภูมิ
ไม่ย้ายภูมิแล้ว ผู้ที่ทำเป็นอริยะและเจริญฌานด้วยนะจริงๆเขาเบื่อในกามนะ เขาเบื่อนะเขาไม่อยากอยู่เขาก็เลยไปพรหมโลกดีกว่าแล้วออกไปทางนั้นเลยนะไปสำเร็จ กรณีศึกษาคนที่ไปพรหมโลกนะแล้วไม่ได้อะไรคือ ท่านนันชานีพราหมณ์อ่ะ ท่านชานีพราหมณ์ตอนที่ไม่สบายเนี่ยพระสารีบุตรไปเยี่ยมแล้วให้ท่านเจริญแหละแผ่เมตตาแผ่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 ตอนท่านหลุดไปเจอไปเกิดบนพรหมโลก แล้วสมัยต่อมาท่านก็ได้กราบทูลพระเจ้าว่าท่านให้ไปกรรมฐาน และให้ชนันชานีพราหมณ์เนี่ยไปสู่พรหมโลกพระเจ้าบอกว่า สารีบุตร ทำไมเธอไม่ให้อริยสัจจะสิเนื่องจากพระสารีบุตรไม่ได้ให้กรรมฐานผิดนะ แต่ปัญญาเท่าพระเจ้าป่ะ ไม่เท่า พอสารีบุตรไม่ได้ต่อไปนี้ถ้าเธอแสดงอะไรเธอจบลงด้วยอริยสัจจะสี่ด้วยตั้งแต่บัดนั้นพระสารีบุตรแสดงธรรมจะบิดท้ายด้วยอริยสัจจะสี่ สารีบุตรเธอตามขึ้นไปพรหมโลกเดี๋ยวนี้แล้วไปแสดงอริยสัจจะสี่ต่อ แล้วขึ้นไปทำให้ชนันชานีพราหมณ์สำเร็จอริยะเลย เนาะเพราะตรงนี้ สิ่งสำคัญที่พระองค์ได้กล่าวไว้คือเราต้องรู้กฎความจริง ในสัจจะสี่ท่านไม่ต้องไปรู้อีกสามสัจจะนะ เพราะเนื่องจากการปฏิบัติวิปัสสนาตั้งแต่ญาณหนึ่งจนอนุโลมญาณรู้ทุกขสัจจะอย่างเดียวครับ สมุทัยไม่ต้องถ้าทุกข์ถึงที่สุดเมื่อไหร่สมุทัยถูกละให้เอง นะรู้ทุกข์รู้ทุกข์รู้ทุกข์เพราะสมุทัย เป็นศัตรูกับทุกข์นะ ตัณหาเป็นศัตรูกับทุกข์ไหม เป็นแต่ตัณหาเป็นมิตรกับสุข ถ้าปฏิบัติสุขเมื่อไหร่ตัณหาเสียบเลยถ้าทุกข์เมื่อไหร่มันเข้าไม่ได้เลยอ่ะ มันวิธีไล่สมุทัยคือรู้ทุกข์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  ดังที่พระองค์ตรัสนะทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นนะ เราก็แสดงตลอดสี่ภาษาแสดงแต่ทุกขสัจจะเท่านั้นแต่พวกเรารู้ทุกข์หรือละทุกข์ ละป่ะ ถ้าละไปกี่เรียบทแล้วถ้ามีCCTVจับละไปล้านท่าแล้วไงท่าเนี่ย ละท่านู้นละท่านี้ไม่เคยรู้ทุกข์เลยนะ แสดงว่าที่เปลี่ยนไปด้วยสมุทัยป่ะ เสร็จสมุทัยหมดแล้ว แกเปลี่ยนแต่แกเมื่อยจะตายแล้ว แกเมื่อยจะตายไปท่านู้นเสร็จสมุทัยก็คอยกระทุ้งเราอวิชชาก็หัวเราะ เพราะอะไรเพราะอวิชชาทำงานกับสมุทัยนะ เหมือนกับท่านเดิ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 นน่ะ เรามีอวิชชาเป็นเครื่องกังกันนะก็จะบอกแกเดินไปเรื่อยๆสุขจะตายเดินเดินไป สุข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  แต่ถ้าเรารู้ทุกข์เมื่อไหร่สมุทัยมันถูกไล่เลยไหมไล่วิชาก็ถูกไล่เนาะ คราวนี้หลังจากนี้นะก็คือที่แสดงมาทั้งหมดเนี่ยรูปสมุฏฐานไปสรุปครั้งนะได้แก่ เจตนาเท่าไหร่นั่นเอง25ได้แก่อกุศลเจตนา 12มหากุศลเจตนา8รูปกุศลเจตนาเท่าไหร่ครับ5กรรมสมุฏฐานมุ่งหมายคือเจตสิกนี่ เป็นปัจจัยให้อะไรเกิดให้รูปเกิดไหม เป็นปัจจัย ให้รูปอะไรครับ ให้รูปเกิดขึ้น อันรูปที่เกิดขึ้นชื่อว่าอะไรนั่นเอง ชื่อว่า กรรมชรูป พันรูปที่เกิดจากกรรมจึงมีเดี๋ยวเราจะแสดงต่ออีกนะกระดาษมีจำนวน18รูป ในรูปทั้งหมดเรามาขึ้นรูปกัน มาดูกัน มหา ภูตโลเท่าไหร่เนาะ4ปสาทโลก5วิสยโลก 4/7 4คืออะไร4คือรูปาสัทธาคันธารสา ทำไม4อย่างอ่ะ เพราะกระทบและอุเบกขาอย่างเดียว แต่โผฏฐัพพารมณ์ไม่เอามาเพราะอะไรเพราะกระทบแล้วมีสิทธิ์ได้2เวทนาคือสุขกับทุกข์ ถูกไหม เพราะว่าพวกนี้ อย่างเช่นรูปา สัทธา คันธา รสา เมื่อกระทบแล้ว วิญญาณเกิดเป็นอุเบกขาอย่างเดียวป่ะ จักขุ โสตะ คานะชิวหา เจอกันเมื่อไหร่เป็นจักขุวิญญาณนะ โสตวิญญาณเป็นต้นเป็นอุเบกขาไหมเป็นงั้นเขาเลยนับเท่าไหร่4แต่ถ้ารวมอีก3เพราะเนื่องจากทางกาย กระทบแล้วต้องสุขกับทุกข์ โดยผฏฐัพพารมณ์ มีอะไร ดิน ลมไฟ และประกอบการกระทบนี้มีอย่างเดียวเนาะ สภาพจิตเป็นอุเบกขาแล้ว สภาพจิตตรงนี้ยังเป็นสุขทุกข์ สภาพนี้รับรูปารมณ์อย่างเดียวเปล่า รับอย่างอื่นได้ไหม แต่ตรงนี้สามารถรับดินก็ได้ลมก็ได้ไฟก็ได้ครับ นั้นทางกายรับถึง3อย่างนะ ดินลมไฟ ก็เลยทำให้ต้องเอา4 สลัด 7ถ้าเอา7ก็คือเอาอะไรเข้าไปรวมอีกเอา3ไปรวม4เป็น7ตัวเลขท่านเคยสงสัยไหมเอ๊ะทำไม4/7ใช่ป่ะบอกไม่สงสัยเลยเพราะยังไม่เคยเรียนเลยเพราะว่า นี่นะคะคราวนี้เราไปดูต่ออะไรต่อละ ภาวะป่ะ ภาวะรูป2หาไทยโลก1ชีวิตโลก1 1 2 3 4ปริเฉทะรูป1วิญญัตรูป2วิการ ละรูป3ส่วนใหญ่ตรงนี้คู่กันเสมอนะตรงนี้คือ ลักขณะรูป4 1 2 3 4ตกไปขอบคุณแหนเห็นไหม ด้วยความไว อาหารระรูป1ขอบคุณนะครับ เอามาละคราวนี้ รูปที่เกิดจากกรรมเรามาแสดงตรงนี้ก่อนนะคราวนี้มาดูนะปฏิสนธินะ ปฏิสนธิวิญญาณ ถ้าเป็นเราจะแสดง25พรนะอกุศล เจตนา11ทับเท่าไหร่ละ12ที่เป็น11ส่งได้ในการไหนเท่านั้น ปฏิสนธิ เพราะดวงที่12เนี่ยไม่มี อกุศลอื่นมาเกิดร่วมกำลังเลยน้อยแต่ไม่ตัดสิทธิ์ในประวัติการเขา ส่งได้7นะ หันส่งได้ดวงหนึ่งเกิดคืออะไร อุเบกขาสันติละนะอกุศลวิบากเท่าไหร่1ประวัติการเท่าไหร่ เป็นอกุศลวิบากเท่าไหร่เนาะ7ถ้าเป็นมหา กุศล เจตนาเท่าไหร่เนาะ8ก็ส่งผลได้9ดวงนะตอนเกิดคืออุเบกขา สันติ กุ วิบาก1กับมหา วิบาก8ส่วนประวัติการได้เท่าไหร่ อาเห ตุกะ กุ วิ8ทำหน้าที่ซ้ำสองคนนะ มหาวิบาก86สำหรับในอะไรรูป กุศลเจตนา5ส่งผลให้อะไรรูป วิบาก5แล้วก็รูป วิบาก5ต่างกันที่กิจนะ จิตเดียวกันแต่ทำหน้าที่อะไรเนาะ ปฏิสนธิกิจแต่ตรงนี้ทำหน้าที่ ภวังคกิจ ฟังมาละคราวนี้เรามาดู ถ้ากรณีอกุศลกับอกุศล ตรงนี้ มีกำเนิดแบบคัพภเสยกะ กับโอปปติกะใช่ปะ อย่างอกุศลเนี่ยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ไหมได้อยู่ในไข่ได้ไหมได้ อยู่ในมดลูกได้ไหมได้เป็นสังเสทัชชะได้ปะได้ แต่มหากุศล เกิดในไข่ได้ไหม
ได้ มหากุศลไม่ได้มันทางชาวนะ
นึกว่าเกิดในไข่ท่านก็เพิ่งแตกไข่ออกมาแล้วเอาโผล่จากไข่ออกมา <laughs> ไม่ได้ มหากุศลแปลกเกิดเป็น เปิดเป็นโอปปติกะได้เปล่า
ให้ผล
เกิดพบในเป็นโอปปติกะได้ไหม ได้ก็เป็นโอปปติกะแบบเทวดาไง จริงๆโอปปติกะมีทั้งกุและอกุนะแต่เนื่องจากชาวบ้านพอฟังโอปปติกะ ไปคิดเป็นเรื่องของอกุศลหมดเลย ถามว่าเทวดาก็เป็นโอปปติกะเปล่า แต่นั่นเป็นกุศลนะ ฉะนั้นตรงนี้สามารถเกิดแบบอะไรก็ได้ครับ
อาจารย์ภูมิมัดค่ะ
ภูมิเทวดาก็โตขึ้นมาเป็นอะไรเลย โอปปติกะ
แต่ถ้าเขาภูมิมัดที่ในครับค่ะ
ภูมิกับเทวโอนั่นมันเกี่ยวกับเรื่องเป็นไปโดยส่วนน้อยนะ
ไม่ต้องเอา
ไม่เอา เดี๋ยวพวกอาเจเราเท้าหิง เท้าหิงแปลว่าปวดหัวเล็กน้อย <laughs> แต่ยกมาถูกเขาพูดถึงมนุษย์ต้นกับอะไรก็มีนะ
ที่เขาบอกว่าไปฟันต้นไม้แล้วโดนตัดแขน
ใช่อันนี้ความจริงเขาก็เป็นโอปติกานะ เป็นโอปติกาที่ตัดแขนนะเหตุการณ์เกิดที่เมืองอาตรวีพรรษา16อ่ะ
แต่ที่นี่
ภิกษุไปฟันต้นไม้ไปถูกลูกเทวดามือขาด
ถึงภูมิมัดที่เป็น
โอ้ใช่เป็นต่ำๆแล้วก็ เทวดาที่เป็นพ่อนะก็ไม่แม่ไม่ยอมอ่ะ จะทำลายก็เลยคิดมาไปเฝ้าพุทธเจ้า ก็ในเมื่อพระเจ้าก็เลยบอกว่าอย่ากดเลยก็เลยเป็นเรื่องบัญญัติเรื่องห้ามภาคของเขียว ที่ภาคของเขียวเพราะกลัวว่าสัตว์อะไรอยู่นะเทวดาโดนเนี่ย แล้วเทวดาองค์นี้ก็เป็น ได้เป็นตายแล้วก็ได้เกิดเป็นโสดาบันแล้วเป็นเทวดาใหม่ นะแต่ไม่มีที่อยู่อ่ะ ก็เลย มาเกิดในภูมิใหม่แล้วก็ได้ไปสู่อริยบุคคลด้วย เนาะอันนี้เป็นไปโดยความจริงเนี่ยถ้ามนุษย์ต้นกลับเนี่ย สัตว์ทั้งหมดอย่างไก่เกิดเป็นไข่ก่อนหรือเป็นตัวก่อน ไก่อะ ต้นกับอะไก่กับไข่อะไรก่อนกัน
อาจารย์เคยบอกแล้วว่าไก่เกิดก่อน
จริงๆแล้วเราเรียนตั้งแต่อนุบาลกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเราแสดงกอไก่ก่อนนะเราขอยอมรับคนตั้งก่อนเลยว่าเก่งมากเลยกอไก่เกิดก่อนจริง ต้นกับเนี่ยไก่ออกมาเป็นตัวก่อนเลยนะ แล้วค่อยมาไข่ทีหลัง
ที่อาจารย์อ้างยมก
ยมกใช่มีแสดงแล้วก็ แม้พระองค์แสดงก่อนต้องนานแล้วมนุษย์ต้นกับ นั้นไก่ต้องมา ตอนแรกๆเกิดเป็นตัวก่อนเลยครับแล้วหลังจากนั้นค่อยมาเป็นไข่
เป็นโอปปาติกะแบบขึ้นมาเป็นไก่
ใช่ เป็นบาดที่เป็นไก่เลยแล้วหลังจากนั้นค่อยมาอยู่ในไข่ พวกเราก็ มนุษย์เคยมีเรื่องเล่าในต้นกับมนุษย์เกิดจากไข่มีไหม มี คนนี้ครับพระเสยยะนะ ครับพระเสย ยกะ กะโอปปติกะได้ไหม ส่วนพรหมเป็นอะไรอย่างเดียว โอ ปะ ผิด โอปะปา ติกะโอปะปา ติกะ ถ้าเป็นครับพระเสยยกะนี่กำลังกรรมชลุจะออกแล้วนะ ขนาดแรกแรกเกิดขนาดแรกขนาดเดียวพวกเราจะมี3กลาบ มีอะไรบ้างกายะ ภาวะและหัวใจ ตาหูจมูกไม่มี แต่พวกโอปติกะ ของฝ่ายนี้มี7เลยแหละเกิดทันทีครบเลยนะสบายสบายไม่ต้องอยู่ในท้องกว่าจะ11 เดือนมีตาหูจมูกนาน ก็มีอะไรแล้วประสาทรูปเท่าไหร่แล้ว5ทันที ภาวะมีไหม ภาวะรูป แล้วก็อะไรอีก ประสาทรูป5ภาวะหทัย1ชีวิตนี้ในประวัติการ ก็ครบเท่าไหร่8ไอ้เท่าไหร่ฮะ ภาวะรูป1เป็น2ไม่ได้7งั้นตรงนี้เท่าไหร่3 7แต่พรหมเนี่ยเกิดมามีแค่ตาใช่ไหม จักษุ กับอะไร โสตะ พรหมมีเพศไหม
ไม่
ไม่มีก็จักขุโสตะหัวใจและชีวิต พระพรหมมีจมูกป่ะ เห็นไหม
มีฐานะภาษา
ตาสองชั้น
เอาสองชั้นเหรอ เพราะผมมีแค่นี้ใช่ป่ะ มีจมูกแต่ไม่มีฆานประสาท อย่างเงี้ยมันครบหมดแหละแต่ตัวรับรู้ฆานประสาทไม่มีนะ มันจึงออกมาเป็นเท่าไหร่374 374นะ ประวัติการ หลังจากนั้นผ่านไปนะ ประวัติการละ เอาจะไปถึงนู้นแล้วทำไมดีจะเห็นไหมส1อันนี้สัปดาห์แรกนะส1ส1ของเราก็จะมีบวกอีกเพิ่มอีกหนึ่งคือ ชีวิตตานวกลาตรงนี้ก็ชีวิต ส่วนตรงนี้ครบละไม่มีอะไรเพิ่มแล้วเนาะพวกพรหม ส่วนมาส11พวกนี้จะมีอะไรละตา หู จมูกลิ้น แต่ไม่แน่ว่าอะไรจะก่อนหลัง จนครบเท่าไหร่ละ เท่าไหร่ครับหนึ่งไอ้ตรงนี้บวกเข้ามาอีกเท่าไหร่เนาะ อีก3เป็นเท่าไหร่นะ เป็นครบเท่าไหร่ละตาหูจมูกลิ้นแล้วก็มีอะไร กายะ มีภาวะ มีหัวใจและมีอะไรเข้ามาอีกชีวิต นี่แหละครับที่แสดงออกมา คราวนี้ในตาเนี่ยมีอวินิพโภครูปด้วยป่ะ มีงั้นต้องรวมเข้าไปอะไรด้วย8กับที่แบ่งระหว่างอวินิโพเพราะไม่งั้นถ้าไม่แบ่งอวินิโพจะติดกันเป็นเพิดนะ ก็คือต้องมีตัวแบ่งคือปริเฉท ฉะนั้นทุกๆกำเนิดถ้ารวมกันก็คืออยู่ใน18รูปหรือเปล่า งั้นเราแสดงภาพรวมนะ18นะ แต่ว่าโดยกำเนิดก็ค่อยไปแบ่งเอาแล้วกันว่าจากภูมิไหนภูมิไหนฉะนั้น
อาจารย์ตรง
ครับ
ตามอาจารย์สังเสมีกรรมชรูปเท่าไหร่อาจารย์ตรงปฏิสนธิ
เขาบอกคล้ายๆเนี้ยโอปปะกะ
อ๋อเหมือนกันเจ็ดเท่ากัน
ใช่ 7ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคราวนี้เอานี้18แล้วนะก็ได้แก่อะไรบ้าง ภาษาเท่าไหร่ ธรูป5ภาวะรูป2หทัย1ชีวิตรูป1อาวินิเท่าไหร่8ปริเฉทะ รูป1คราวนี้เราก็มาลงนี้นะ แสดงว่าอวินิโพครูปเนี่ยจริงๆทุกๆสมุฏฐานต้องมีตรงนี้หมดไหม มีหมดเลย มันจะต่างกันตรงนี้นะ เหมือนถ้าจำแนกต่อไปก็จะมีจิตตชรูปก็มี8 1อุตุชรูปก็8 1อาหารชรูปก็8 1หมดแหละ คราวนี้ประสาทรูปก็อยู่ตรงไหนละ ตรงนี้ป่ะ เป็นรูปเกิดจากอะไรอย่างเดียวเลย กรรม ตัวไหนอีกที่เกิดจากกรรม ภารูป2หาไทยรูป1ชีวิตรูป1คราวนี้นี่คือนั้นแต่ทุกๆสมุฏฐานนะ ทุกๆสมุฏฐานต้องมีมหาพุทธรูป4ในนั้นไหม เพราะ อวินิโพรูป8ได้แก่อะไรบ้าง มหาพุทธรูปเท่าไหร่4และอะไรอีกรูปา คันธา รสาและ อาหารระรูป ไม่ใช่ชรูปนะ อันนี้คือตรงนี้ป่ะ ที่วงสีม่วงนี้คืออวินิโพนะ8แล้วอะไรอีกรูปามะ คันธา รสาและอะไรอีก อาหาร และอะไรอีก ที่วงสีน้ำเงินทุกๆสมุฏฐานมีหมด ส่วนตรงนี้ใช้ไปแล้วยัง หรือมีแล้วยัง กลุ่มนี้ก็อยู่ในนี้ยัง เพราะฉะนั้นพวกเรามีอวินิโพทั่วร่างกายเลยเนาะ ขณะที่เราเห็นมีอวินิโพครูป8ไหม เราใช้งานทั้ง8หรือรูปในรูปแค่รูปารมณ์ แต่ถ้าทางจมูกก็อะไรอย่างเดียว คันธารมณ์ ถูกไหมถ้าทางลิ้นก็ รสารมณ์ ถ้า กระทบทางกายเจออะไร ดินลมไฟงั้นท่านเห็นธาตุดินได้ไหม ต้องเห็นรูปในรูปใน8รูปเห็นแค่รูปารมณ์ไม่ได้เห็นแค่8แต่8รูปแยกกันไม่ได้เพียงแต่ว่า8รูปไปเกิดทวารไหนก็เห็นอย่างนั้น ในนี้มี8รูปไหม ที่ท่านเห็นเห็นอะไร รูปารมณ์ท่านเห็นเป็นธาตุดินได้ไหม ธาตุดินต้องทำไมกระทบ มีกลิ่นไหม กลิ่นเป็นอะไร ละสะ กลิ่นกลายเป็นละสาลม นันทาลม แต่ลิ้นได้ไหม จริงๆไม่มีใครพิสูจน์นะว่านี่เป็นอาหารได้นะ ก็มีละสาไหม ก็8รูปแยกไม่ได้แต่เกิดแต่ละทวารรูปในรูปเพราะว่าเจ้าตรัสว่าเธอจะเห็นแค่รูปในรูป เท่านั้นนี่ออกมา ถามว่าแปลกนะตรงนี้เกือบหมดเลยนะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะ เขาอยู่ในนี้ยัง หมดเหลืออะไรอย่างเดียวเอง ศรัทธา ฉะนั้นศรัทธาอยู่ในอวินิพโภครูปแปดเปล่า ศรัทธาเกิดจากกรรมเปล่า ศรัทธารมณ์นั้นเลยเกิดจากจิตไง เดี๋ยวค่อยแสดงต่อไปเนี่ยฉะนั้นตัวที่เกิดจากจิตตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ จบละ นี่เกิดจากจิตเสียงต้องเกิดจากจิตป่ะ เกิดจากจิต วิญญัตกายวิญญัตเดินเกิดจากจิตไหม วิการเบาควรแก่การเงินจิตมันจิตจึงมีอะไร2 1 3 8 1นอกจากนี้แล้วยังต้องบวก8 1อีกไหม บวก ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ละ15เดี๋ยวไว้ตรงนั้นเราค่อยไปแสดงกันนะ อันเราตรงนี้เดี๋ยวเราก็ได้ตรงนี้ทั้งหมดแล้วคือ18รูป ที่แสดงมาทั้งหมดวันนี้ เรื่องเกี่ยวกับกรรมชรูป สรุปอีกครั้งหนึ่ง รูปสมุฏฐาน ก็คือสมุฏฐานที่ให้รูปเกิด สมุฏฐานรูปเกิดมี4สมุฏฐานเนาะมีอะไรบ้างกรรมจิตอุตุอาหาร กรรมต้องหมายถึงเจตนากรรมอย่างเดียว เจตนากรรมเป็นนามะ นามแสดงว่ากรรมชรูปต้องอาศัยนามเป็นปัจจัยให้รูป และนามนั้นเป็นเจตนาในปัจจุบันหรือเจตนาในอดีต เจตนาปัจจุบันทำให้กรรมชรูป เราอย่างไงเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ แต่ สมุฏฐานหนึ่งคือจิตสมุฏฐานจิตที่เป็นเหตุให้รูปเกิด รูปนั้นเรียกว่า จิตตชรูป เป็นจิตเป็นนามะ เป็นนามในภพนี้หรือภพที่แล้ว ภพนี้เราต้องเป็นสหะด้วย อุตุความเย็นความร้อนเป็นรูปหรือเป็นนาม รูปเราต้องเป็นรูปปัจจุบันไหม อาหารสมุฏฐานอาหารนั้นคือตัวซึมซาบไหม ซึมซาบ แล้วก็ต้องเป็นรูปไหม เราต้องเป็นรูปปัจจุบันไหมเพราะฉะนั้นสมุฏฐานทั้งสี่มีนามสองรูปสอง โดยเหตุนี้กรรมสมุฏฐานจึงทำให้รูป18รูปเกิดจาก25นี้แหละจึงเรียกว่ากรรมชรูป เดี๋ยววันเสาร์หน้ามาฟังจิต75เท่านั้นที่เป็นปัจจัยจิตตชรูปเกิด15และเป็นเหตุให้จิตตชรูป7ประเภทสามัญหัวเราะร้องไห้น้อยผู้สี่สี่ อันวันนี้เราก็ได้หนึ่งอย่างไปแล้วคือกรรมสมุฏฐานและกรรมชรูป เดี๋ยวเราไปฟังตามวันนี้จบในพรรษา8แน่เลยนะ เดี๋ยวจะลบกระดานเนาะ